การขอสัญชาติไทยนั้นมันโคตรที่จะยาก ยากมากกว่าการขอสัญชาติอังกฤษหลายเท่าตัว
Boom, did it. There you go. Got my Thai citizenship. There's my passport.
ก็รู้สึกก็เหมือนคนไทย100%แล้วครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องผมดีใจแล้วก็เป็นภูมิใจจริงๆครับผม
ต้องดีใจจนน้ำตาไหล เพราะแผ่นดินประเทศไทยเฮาเพราะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเฮาเนี่ย
แล้วการได้สัญชาติไทยมันจะดียังไง การเป็นพลเมืองไทยมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ 4 ต่างชาติที่กลายเป็นคนไทยแบบเต็มตัว การได้มาซึ่งสัญชาติไทยมันจะดีอะไรขนาดนั้น เรามาหาคำตอบกัน 1. โค้ชเช ชัดชัยเช จากชาวเกาหลีกลายมาเป็นชาวไทย โค้ชเช หรือชื่อเดิมนั้นก็คือชเวยองซอก เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย ช่วยพัฒนากีฬาเทควันโดจากอันดับท้ายๆตารางของโลก ก้าวเข้ามาสู่ติดท็อป 10 ในอันดับโลก และที่สำคัญประเทศไทยยังได้รับเหรียญทอง ซึ่งปัจจุบันโค้ชเชก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับสัญชาติไทย นั่นหมายความว่าโค้ชเชเป็นคนไทยแบบเต็มตัว 100% โดยหลังจากที่มีบัตรประชาชนเป็นของตัวเองแล้ว โค้ชเชยังเผยว่ารู้สึกสบายใจ ที่ได้เป็นคนไทยอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องไปทำวีซ่า ไม่ต้องไปทำเรื่อง Work Permit ไม่ต้องไปทำเอกสารขอทำงาน และก็สามารถทำอะไรก็ได้เหมือนคนไทย 100% ทั้งทางอาชีพ ธุรกิจ สามารถซื้อบ้านซื้อที่ดินได้เหมือนกับคนไทย ซึ่งกว่าจะได้สัญชาติไทยมาโค้ชเชนั้นอยู่ในประเทศไทยมานานมากกว่า 20 ปี และเข้าสอนทำหน้าที่หัวหน้าฝึกสอนกีฬาเทควันโดให้กับทีมชาติไทย ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545 และยื่นเอกสารขอสัญชาติไทยอย่างเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. 2564 หลังจากก่อนหน้านั้นได้ชะลอการยื่นขอสัญชาติ เนื่องจากว่าเอกสารการขอสัญชาติไทยมันยุ่งยากซับซ้อนมากๆโดยเมื่อเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2565 ราชกิจจาประกาศว่าโค้ชเช หรือในชื่อไทยคือชัดชัยเช ได้รับสัญชาติไทยแบบสมบูรณ์แบบแม่ก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับโค้ชเชในการได้สัญชาติไทยครั้งนี้ด้วยนะครับ
ก็รู้สึกก็เหมือนคนไทย100%แล้วครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องผมดีใจแล้วก็เป็นภูมิใจจริงๆครับผม
2. คุณอุดมสุขเสน่ห์ ชาวอเมริกันที่เปลี่ยนแปลงเป็นสัญชาติไทย
ผมนึกว่าเฉพาะชาวอเมริกันที่ไปแอ่วประเทศไทยตีเรื่องมาก แต่ฮู้ก่อครับ มันเป็นกันทั้งประเทศเลย เจ้ากี้เจ้าการเลี่ยงมากจู้จี้ทักทุกคนเลยนะครับ ถนนทางเดินเจ๊ก็ต้องเดินไปทางถนนทางเดินนะครับ ถ้าสมมติว่ามันย่ำใส่หญ้าของเจ๊บ่ได้
โอ้มึง มาเหยียบหญ้ากูอย่างนี้ออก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 
ขอโทษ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 ครับขอโทษ
กว่าทั้งวันทั้งคืนเป็นระบบระเบียบมึงมาเหยียบได้อ้อเนี่ยไปเหยียบไปหมอออกมาออกมา
ขอโทษขอโทษขอโทษ
นายอุดมสุขเสน่ห์หรือในชื่ออเมริกันนั่นก็คืออเลน โรเบิร์ต ดีนลองหรือในอีกชื่อหนึ่งที่หลายๆคนรู้จักนั้นก็คือฝรั่งอู้กำเมืองซึ่งจริงๆแล้วพี่อุดมก็เติบโตเรียนหนังสือคลุกคลีกับคนไทยมาตั้งแต่เด็กเนื่องจากว่าคุณพ่อก็ทำงานในจังหวัดแพร่ทำให้คุณพี่อุดมก็มีความเป็นไทยรักความเป็นไทยจึงได้ยื่นขอสัญชาติไทยและแล้วก็ได้ผ่านการพิจารณาตามขั้นตอนอย่างละเอียดสุดท้ายคุณพี่อุดมก็ได้สัญชาติไทยมาเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นเจ้าตนก็ประกาศตัวว่าจะทำความดีเพื่อตอบแทนแผ่นดินนี้และก็ได้สละสัญชาติอเมริกันเป็นไทยแบบเต็มตัว แม่เรียกได้ว่าพี่อุดมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สุดยอดจริงๆใช้ภาษาเหนือเก่งกว่าภาษาไทยกลางซะด้วย
มีความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิต ทันทีที่ผมรับหูข่าวเนี่ยผมวิ่งออกไปหน้าบ้าน กราบแผ่นดิน ที่ผมฮัก กราบแผ่นดิน แผ่นดินไทยเนี่ยครับผมเป็นหนี้บุญคุณแผ่นดินและในเมื่อผมได้รับ อนุญาตให้แปลงสัญชาติเป็นไทย ผมต้องดีใจจน น้ำตาไหล เพราะแผ่นดินประเทศไทยเขาเพราะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเขาเนี่ย
3. พระธรรมพันชรยานมุนีชาวอังกฤษที่เปลี่ยนแปลงมาเป็นชาวไทย โดยเดิมทีพระธรรมพันชรยานมุนีมีชื่อเดิมว่าชอนไมเคิลซิลเวตันเป็นพระภิกษุชาวอังกฤษผู้ซึ่งถ่ายทอดความลึกซึ้งของธรรมะฉบับภาษาไทยได้อย่างสละสลวยและเป็นที่ประทับใจต่อพุทธศาสนิกชนทั่วโลกคนไทยหลายๆคนน่าจะเห็นว่าท่านจะคอยแสดงธรรมะอยู่บนโลกโซเชียลอยู่บ่อยๆและภาษาที่ท่านใช้ก็สวยงามจริงๆแหละ
คนขาดสติมีทางเลือกน้อย
อืม
คนตั้งสติมีทางเลือกมาก
อืม
ถ้าขาดสติชีวิตของเราเนี่ยก็เป็นเหยื่อของอารมณ์เหยื่อของเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลาไม่มีอะไรเป็นตัวของตัวใคร
ของกิเลส
โดยท่านเองก็ได้ยื่นเรื่องขอเปลี่ยนแปลงสัญชาติเป็นสัญชาติไทยต่อกระทรวงมหาดไทยจนกระทั่งเมื่อวันที่ 9 มีนาคมปีพ.ศ.
2563 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าพระราชทาน พระบรมราชานุญาตให้เปลี่ยนแปลงสัญชาติเป็นสัญชาติไทยในกรณีพิเศษ แก่พระธรรมพันชรยานมุนี โดยมีเหตุผลว่าได้เข้ามาพำนักอยู่ที่ประเทศไทยเป็นเวลานาน เป็นพระภิกษุที่เคร่งในพระธรรมวินัย แตกฉานในพระธรรมคำสอน และยังมีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่ธรรมะทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ถือเป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์พิเศษต่อชาติและพระพุทธศาสนา 4. มาร์ค แอปเปิลจากชาวอังกฤษกลายมาเป็นชาวไทย
So, I have officially received my Thai citizenship on the 20th of December. The Royal Thai Gazette announced all of the foreigners. I think there were 45 people on the list that have received their Thai citizenship, and my name was number 18 on that list.
สายออกกำลังกายเข้าจิมฟิตเนสน่าจะเคยเห็นหน้ามาบ้างแล้วทั้งใน Facebook YouTube และ Instagram มาร์ค แอปเปิลเขาเป็นชาวอังกฤษและได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่ประเทศไทยตอนอายุ 20 ปัจจุบันเขาก็อยู่ไทยมามากกว่า 20 ปีแล้ว จนรู้สึกว่าประเทศไทยคือบ้านของเขา และประเทศไทยก็ตอบแทนความจงรักภักดีต่อเขาโดยการมอบสัญชาติไทย ซึ่งล่าสุดเขาก็ได้โพสต์คลิปแสดงความดีใจบน Instagram ส่วนตัวว่า ผมได้รับสัญชาติไทยอย่างเป็นทางการแล้วครับ มันขอยากมากกว่าสัญชาติอังกฤษ อเมริกันมากๆ เดี๋ยวจะทำวิดีโอเรื่องการเปลี่ยนแปลงสัญชาติไทยครับ พร้อมกับโชว์หนังสือเดินทางประเทศไทย และก็ได้บอกว่าการขอสัญชาติไทยนั้นมันโคตรที่จะยาก ยากมากกว่าการขอสัญชาติอังกฤษหลายเท่าตัว ที่อังกฤษนั้นได้มอบสัญชาติใหม่ให้คนมากกว่า 165,000 คนต่อปี แต่ปีที่แล้วประเทศไทยให้คนต่างชาติเปลี่ยนแปลงสัญชาติไทยแค่ 44 คนเท่านั้น
Boom, did it. There you go. Got my Thai citizenship. There's my passport. I just want to say one last time, for all of those of you who doubted me and said I couldn't do it, don't project your incompetencies and failings on me. For those of you who knew I could do it, those of you who offered me support, thank you very much. Now, I will be doing a video about how I got my citizenship. For those of you who are wondering why this is such a proud moment, getting your Thai citizenship, especially as a Westerner, is almost unheard of, and that's why it's such an amazing moment for me to get the citizenship.
ภายหลังจากที่เขาแชร์เรื่องราวการเปลี่ยนแปลงสัญชาติ ก็ได้มีคนมาแสดงความคิดเห็นมากมาย ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ก็เข้ามายินดี และก็ได้มีชาวต่างชาติมาแสดงความคิดเห็นด้วย โดยคนนี้เขาได้บอกว่ายินดีด้วย และก็ช่างหัวคนที่ไม่ชอบ และคนนี้เขาได้มาแสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจมากๆ เขาได้บอกไว้ว่า คุณน่ะโชคดีมากๆที่ได้รับสัญชาติไทย ฉันเป็นคนจีนที่อาศัยอยู่ที่ประเทศไทยมาแล้วกว่า 40 ปี วันนี้ฉันไม่มีสัญชาติไทย ฉันต้องการสัญชาติไทย เพราะว่าฉันมีสุขภาพที่แย่ บริการสาธารณสุข โรงพยาบาลของประเทศไทยก็อยู่ในอันดับต้นๆของโลก และให้บริการฟรีทุกโรคในโรงพยาบาลของรัฐ ฉันอยากมีสิทธิ์เหมือนคนไทยบ้าง เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปนี้ เพื่อนๆรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้บ้าง อย่าลืมลงไปคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ อยากให้ SPY ทำคลิปแนวนี้อีกต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง และดันกันมาให้สุดๆได้ล่ะ เพื่อเผลอคอมเมนต์ของคุณอาจจะเป็นคลิปหน้าของ SPY ก็ได้ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ SPY ด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ